สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูตาลจะมาทบทวนนะคะ รูปเรขาคณิตชนิดต่างๆนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยให้เด็กๆสังเกตสิ่งของบนโต๊ะครูตาลก่อนนะคะ เรามาช่วยกันแบ่งออกเป็นสองพวกก่อน ดูซิว่าเด็กๆจะแบ่งได้เหมือนครูตาลไหมนะคะ เรามาแยกกัน อ่ะครูตาลไว้กลุ่มนี้ก่อน ไว้กลุ่มเดียวกัน กลุ่มเดียวกัน อันนี้ไว้กลุ่มเดียวกัน อันนี้ไว้กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ ไว้ตรงนี้ อ่ะ เด็กๆว่าครูตาลแยกของออกเป็นสองประเภท โดยการดูจากอะไร ดูจากอะไรคะ สังเกตว่า กลุ่มนี้เนี่ย มันจะเห็น ทั้งหมดของวัตถุทุกส่วนเลย เห็นความกว้าง ความหนา ความ สูง เห็นหมดเลย แต่อันนี้จะเห็นแค่ภาพแบนๆ แบนราบ นะคะ อ่ะ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยเราเรียกว่ารูป เรขาคณิตทั้งหมดเลย แต่กลุ่มนี้เราเรียกว่ารูปเรขาคณิตสามมิติ ที่เรียกว่าสามมิติเพราะว่ามันมีความกว้าง ความสูง ความหนา นะคะ เราเรียกว่าสามมิติคือเห็นได้ทั้งรอบด้านเลย สามมิติ กว้าง หนา สูง อันนี้เรียกว่าสองมิติ เพราะเห็นแค่กว้างกับยาวนะคะ สองมิติเท่านั้น ไม่เห็นความหนาของมันนะคะ มันไม่มีความหนา เรียกว่าสองมิติ ทีนี้มาดูสามมิติก่อน สามมิติครูตาลสอนไปทั้งหมดสี่รูปทรงใช่ไหมคะ เด็กบางคนก็ทำได้แล้ว บางคนยังสับสนอยู่นิดนึง ฟังครูตาลอีกครั้งนึงนะคะ ไม่เป็นไร อ่ะ ครูตาลแยก อีกเหมือนกัน อันนี้ไว้กลุ่มเดียวกัน อันนี้ไม่เหมือนเขา อันนี้ก็ไม่เหมือน อันนี้เหมือน อันนี้กลุ่มนี้ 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 กลุ่มนี้ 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 อันนี้อยู่กลุ่ม นี้ กลุ่มนี้ เอ อันนี้กลุ่มไหนนะ อืม กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ อ่ะ สังเกตทั้งสี่กลุ่มนะคะ กลุ่มเนี้ยจะมีรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทั้งหมดหกด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เราเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า และไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อันนี้ เรียกว่ากรวย กรวยจะมียอดแหลมเหมือนภูเขา ข้างล่างจะเป็นกลมนะคะ เหมือนกองทรายก่อพระเจดีย์ทรายอะไรพวกนั้นนะ นะคะ เรียกว่ากรวย มียอดแหลม ข้างล่างเป็นวงกลม เรียกว่ากรวย ส่วนอันนี้นะคะ มีความสูง เป็นแท่ง เป็นแท่ง นะคะ หัวกลม ตูดกลม เราเรียกว่าทรงกระบอก มีความสูง หัวกลม ตูดกลม เราเรียกว่าทรงกระบอก ทรงกระบอก สังเกตว่าทรงกระบอกมันจะกลมแบบนี้ มันสามารถกำแบบนี้ได้ ทรงกระบอก ทรงกระบอก แต่เด็กๆสับสนอันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เราเรียกว่าทรงกระบอกเหมือนกัน เพราะอะไร มันมีความสูง ถึงแม้มันจะเตี้ยหน่อยนึง แล้วก็มีวงกลมข้างหน้า วงกลมข้างหลัง เราก็เรียกว่าทรงกระบอกเหมือนกัน นะคะ อันนี้ ถึงแม้มันจะแบน เด็กๆบางคนบอกเป็นทรงกลม ไม่ใช่นะคะ ทรงกลมจะเป็นแบบนี้ อันนี้เราจัดอยู่ว่าทรง กระบอก ทรงกลมจะต้องกลมสถานเดียว ต้องกลมสถานเดียวเราเรียกว่าทรงกลม นี่ลูกปืนค่ะ เป็นทรงกลม ทรงกลมจะกิ้งได้ ทรงกลมจะกิ้งได้ ทรงกระบอกกิ้งไม่ได้นะคะ ทรงกลมจะกิ้งได้ เพราะมันกลมมันไม่มี ที่หยุดเลย ไม่ใช่แม่สีตางที่สามารถให้ส้มหยุดได้ นะคะ นี่ทรงกลมมันจะกิ้งได้ เรียกว่าทรงกลม เห็นไหมสับสนนะคะ เอาใหม่ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกระบอก ทรงกลม แล้วก็กรวย เข้าใจแล้วนะคะ ต่อไป เรามาดูรูปเรขาคณิตสามอ่ะสองมิติ สองมิติกันบ้าง สองมิติจะเป็นอย่างนี้ มันจะมี เส้น ที่ลากไปชนกัน ทำให้เกิดมุม ทำให้เกิดมุม เส้นสองเส้นลากชนกัน ทำให้เกิดมุม นะคะ สังเกตรูปนี้ มีมุม หนึ่ง สอง สามมุม มีด้าน หนึ่ง สอง สาม สามด้าน เราเรียกว่ารูป สามเหลี่ยม อันนี้มีมุม หนึ่ง สอง สาม สี่ มีด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ด้าน เราเรียกว่า สี่เหลี่ยม อันนี้ มีมุมไหม ไม่มี มีด้านไหม ไม่มี กลมอย่างเดียวเลย เราเรียกว่า วงกลม อันนี้ หนึ่งมุม สองมุม สามมุม หนึ่งด้าน สองด้าน สามด้าน เรียกว่ารูปสามเหลี่ยม อันนี้ อันนี้ ใช่วงกลมไหมไม่ใช่เพราะมันไม่กลมมันเป็นยาวๆเหมือนไข่ เราเรียกว่า วงรีเพราะมันรีนะคะวงรี อันนี้ รูปอะไรลูก อ่า หนึ่งสองสามสี่สี่เหลี่ยม หนึ่งสองสามสี่สี่เหลี่ยม หนึ่งสองสามสามเหลี่ยม อันนี้ วงรีอันนี้ วงกลมอันนี้หนึ่งสองสามสี่สี่เหลี่ยมอันนี้หนึ่งสองสามสี่สี่เหลี่ยมอันนี้หนึ่งสองสาม สามเหลี่ยม นะคะทีนี้ชื่อเรียกของรูปเรขาคณิตสองมิติเราเรียกว่ารูปเพราะมันคือรูปไม่ใช่ทรง อันนี้เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม อันนี้เรียกว่ารูปสามเหลี่ยม อันนี้เรียกว่ารูปวงรีอันนี้เรียกว่ารูปวงกลม นะคะไม่สับสนนะคะส่วนอันนี้ทรง กระบอก ทรง กลม ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและกรวย ตั้งใจทำแบบทดสอบนะคะสวัสดีค่ะ